เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บรรยากาศดีวิวทุ่งนาภูเขาไม่แออัดไม่วุ่นวายเงียบสงบ เป็นส่วนตัวตัวบ้านสภาพดีครับ พร้อมอยู่ได้เลยมี 3 ห้องนอนเลยนะครับ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ที่จอดรถจอดได้ 2 คันนะครับในที่จอดรถครับ ห้องน้ำสะอาดกว้างขวางใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลังครับมีถึง 3 ห้องครับบ้านไม่เล็ก ราคาก็ไม่แพงด้วยบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆขายเพียง 1,400,000 บาทเท่านั้นเอง ใกล้ตลาดกำลังค้าเดินทางสะดวกเข้าเมืองง่าย ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญครับสวย พร้อมอยู่ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ครับแปลงนี้อยู่สันปูเลย โซนดอยสะเก็ดนะครับเบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมจะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อผู้ขายได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ